ข้อที่ห้าทุกคนฟังให้ดีอันนี้เคยบอกไปแล้วนะคะเพราะมันอยู่ใน9้าข้อจริงๆคุณจงเห็นเลขแห่งความโชคดีตลอดเวลาจริงๆแล้วค่ะถ้าเป็นในเรื่องของหมอดูศาสตร์หมอดูศาสตร์ตัวเลขเขาจะให้เราค่พกเลขหเพราะเลขหกับเลขเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินทองความโชคดีการงานแต่สําหรับครู ครูให้คุณพก456หให้คุณเห็น456เพราะมันจบทุกกระบวนความเลยสุภาพความโชคดีเรียกเงินเรียกออเดอร์เรียกคนดีมีคุณธรรมมีศิลธรรมนูน่นนี่มันครบมันไม่ต้องวุนววนะะงว้นเวอร์แล้วนะคะไม่ต้องวนเวอแล้วเพราะฉะนั้นข้อ5คุณจำไว้ดีค่ะคุณจงเห็นเลข4ี่หบางคนก็จด456ใส่ในเป๋าตังเขียนเองนี่แหละ ใส่ในกระดาษสีแดงนะคะแล้วเขียนเลข4ี่ห้าหกใส่ในกระเป๋าตังค์ทุกครั้งที่คุณเปิดทุกคนคุณจะรู้สึกว่าคุณเห็นความโชคดีเมื่อคุณฝึกเห็นความโชคดีนะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยมันมาช่างไหนช่างมันนะคะโอเคนะแค่คอยสังเกตก็พอว่า,วามาจริงไหมแค่คอยสังเกตก็พอว่าเฮ้ยตั้งแต่คุณทําแล้วชีวิตคุณอะ่ะมันดีขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดเหมือนที่ครูแบบมาบอกจริงไหมนะคะ 4 5 6ห้หรือหรือนะคะคุณไม่อยากพกในกระเป๋าตังคุณไม่อยากพกในกระเป๋าให้คุณนะคะใช้ที่บ้านคุณมีนะไม่ต้องสิ้นเปลืองกระดาษขาวก็ได้อะไรก็ได้ใช้ปากกาดแดงหรือว่าอะไรก็ได้ะคะ่ะใช้สีแดงประกอบให้คุณนะคะติดไว้ที่หัวนอนหัวนอนนะคะอย่าติดปลายเท้านะถ้าติดปลายเท้าไม่แนะนํา แนะนำด้านข้างเตียงก็ได้หรือหัวนอนก็ได้หรือตรงที่คุณจะส่องกระจกก็ได้หรือที่กระจกใหญ่ๆบานใหญ่ๆของคุณก็ได้ให้คุณได้เห็นสี่ห้าหกอยู่เป็นประจำเพราะสี่ห้าหกมันเป็นการยืนยันแล้วมันเป็นการยืนยันเลยนะว่าเป็นเลขเป็นเป็นเลขที่โคตรโชคดีอ่ะทุกคนโคตรโชคดีคุณรู้กันไหมว่ามหาเศรษฐีที่เขาค่ะซื้อทะเบียนสี่ห้าหกหรือขอบ้านเล็ที่สี่ห้าหก หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ4 5 6เขาใช้เงินมหาศาลมากบอกตรงนี้ก่อนนะเขาใช้เงินมหาศาลมากเพราะมันคุ้มบอกแค่นี้ว่ามันคุ้มมากเพราะฉะนั้นข้อห้านะคะเลข4 5 6ต้องเห็นเป็นประจำต้องมีต้องใช้นะคะ